สวดแล้วดีฟังแล้วได้คาถาบูชามหาเทพเท้ามหาพหมแค่เปิดฟังแล้วขอพรอผู้ใดสักการะบูชาเท้ามหาพหมผู้นั้นจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินโชคลาภ เป็นที่รักใคร่ของคนทั้งหลายนะโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ พะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายโสพะวันตุเม สิทธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิลาโภชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโส พะวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรมมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภ มหายโสพะวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรมมังสิทธิลาโภชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลม,มานังมหาเตโชมหาปุญโย มหาลาโภมหายโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรัมรมังสิทธิลาโภชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลม,มานังมหาเตโช มหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรัมรมังสิทธิลาโภชะโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลม,มานัง มหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรัมรมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะ มหาพรมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรมมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวา โสระสะมหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรมมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอม มหาเทวาโสระสะมหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรมมังสิทธิลาโภชโยนิจ,จัง เอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกร,รมมังสิทธิลาโภ ชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโพมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกร,รมมัง สิทธิลาโภชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายโสพะวันตุเมสิทธิกิจจัง สิทธิกรรมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพะวันตุเม สิทธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิลาโภชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโส พะวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภ มหายโสพะวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรมมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลม,มานังมหาเตโชมหาปุญโย มหาลาโพมหายโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรัมรมังสิทธิลาโพชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลม,มานังมหาเตโช มหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรัมรมังสิทธิลาโภชะโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลม,มานัง มหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรัมรมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะ มหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรมมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวา โสระสะมหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรมมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอม มหาเทวาโสระสะมหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง เอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโพมหายโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกร,รมมังสิทธิลาโพ ชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโพมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกร,รมมัง สิทธิลาโภชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจัง สิทธิกรรมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพะวันตุเม สิทธิกิจจังสิทธิกรมมังสิทธิลาโภชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโส พะวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภ มหายโสพะวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรมมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลม,มานังมหาเตโชมหาปุญโย มหาลาโพมหายโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรัมรมังสิทธิลาโพชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลม,มานังมหาเตโช มหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรัมรมังสิทธิลาโภชะโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลม,มานัง มหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรัมรมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะ มหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรมมังสิทธิลาโภชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวา โสระสะมหาพลมมานังมหาเตชโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรมมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอม มหาเทวาโสระสะมหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโพมหายโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรมมังสิทธิลาโพชโยนิจัง เอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโพมหายโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกร,รมมังสิทธิลาโพ ชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโพมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกร,รมมัง สิทธิลาโภชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจัง สิทธิกรรมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพะวันตุเมสิทธ ธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโส พะวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรมมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภ มหายโสพะวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรัมรมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลม,มานังมหาเตโชมหาปุญโย มหาลาโภมหายโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรัมรมังสิทธิลาโภชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลม,มานังมหาเตโช มหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรัมรมังสิทธิลาโภชะโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลม,มานัง มหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรัมรมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะ มหาพรมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรมมังสิทธิลาโภชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวา โสระสะมหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรมมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอม มหาเทวาโสระสะมหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง เอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโพมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกร,รมมังสิทธิลาโพ ชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโพมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกร,รมมัง สิทธิลาโภชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจัง สิทธิกรรมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพะวันตุเม สิทธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิลาโภชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมะหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายะโส พะวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรัมรมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลมมานังมหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภ มหายโสพะวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรมมังสิทธิลาโภชโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลม,มานังมหาเตโชมหาปุญโย มหาลาโภมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรรมังสิทธิลาโภชโยนิจจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลม,มานังมหาเตโช มหาปุญโยมหาลาโภมหายะโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกรัมรมังสิทธิลาโภชะโยนิจังเอวังโหตุโอมมหาเทวาโสระสะมหาพลม,มานัง มหาเตโชมหาปุญโยมหาลาโภมหายโสพระวันตุเมสิทธิกิจจังสิทธิกร,รมังสิทธิลาโภชโยนิจจังเอวังโหตุ